จุดเริ่มต้นในการต่อช่วงวันแม่ครับ ต่อรูบิก 195 ลูกเป็นรูปแม่ครับ
ให้พี่เลือกธงอะไรก็ตามทีที่คิดว่าน้องใช้เวลาเร็วกว่า 5 วินาที
อินโด
อินโดนีเซีย
แต่ถ้าเกิดน้องวางเอาขาวขึ้นจะเป็นโปแลนด์เลยปะคะ
อันนี้สำคัญ เพราะน้องเขาปิดตาเขาไม่เห็น ไปครับ นี่ครับ
เป็นโปแลนด์น่ะ
โจทย์ของเราคือให้สร้างสรรค์รูบิกเป็นใบหน้าบุคคลสำคัญระดับโลกครับ โดยใช้รูบิกจำนวน 1,050 ลูก
โอ้ โอ้โห เอาจริงดิ
ใช่
ว้าว
ตะวันฉาย
โหอย่างเท่อะ
ที่มันทำได้ไงวะ
ทำได้ไงอะ
ชิ้นหนึ่งเราต่อไปวันหนึ่งยังไม่เสร็จเลย
นี่คือทำเป็นพิกเซลสีเลยนะ โอ้โห
เฮ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายเอกภูมิศิริศักดิ์ไพศาลชื่อเล่นอิคคิว
สวัสดีครับ
อายุ 11 ขวบมาจากจังหวัดปทุมธานีครับ
อื
อีคิวโอ้โหเมื่อ
ม
ครับ
กี้ผลงานหนูมหัศจรรย์มาก
อ๋อเมื่อกี้เหมือนมีเป็นพี่น้องป่ะ
ใช่ครับ
อีกคนหนึ่งชื่ออะไรอ่ะ
อีกคนนึงน้องผมครับ ชื่อว่าเลบอนครับ
เลบอนเหมือนชื่อนักบาสใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะเห็นมีแต่รองเท้าเลบอนอยู่ข้างหลัง
อ๋อ
แสดงว่าเล่นบาส
ครับ ใช่ครับ
วันนี้มาใครครับ
วันนี้มากับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องครับ
อืม
แล้ว อยากรู้ที่มาที่ไปอะลูกหนูไปเริ่มทำงานศิลปะจากรูบิกได้ยังไงคะลูก
อ๋อ ก็คือผมไปเห็นคลิปจากต่างประเทศเขาทำครับ ก็เลยลองขอคุณพ่อกับคุณแม่ดูว่าแบบเราอยากทำบ้าง เขาก็เลยแบบลองซื้อมาให้เราทำครับ แล้วก็มีช่วงหนึ่งครับที่เป็นช่วงวันแม่ครับ ผมก็เลยต่อรูบิก 195 ลูกเป็นรูปแม่ครับ
โอ
แล้วแบบพอเสร็จปุ๊บแม่ก็ชอบ
้
ผมก็แบบรู้สึกดีใจไปกับแม่ด้วย ก็เลยแบบเป็นจุดเริ่มต้นในการต่อรูปต่างๆครับ
โห
195 ลูก
โอ้โห นี่คือชิ้นแรกเหรอคะลูก
ใช่ครับ เป็นชิ้นแรกที่ทำรูบิกแบบรูปไซส์ขนาดปกติครับ
โอ้โห
วิธีการน่ะมัน ทำยังไงถึงคิดออกมาเป็นรูบิกแล้วมันเป็นรูปภาพได้มันมาจากอะไรฮะ วิธีคิดนะฮะ
อ๋อ ก็คือเราต้องไปหารูปมาก่อนครับ หารูปแล้วก็เอารูปเอาใส่เข้าไปในโปรแกรมครับ แล้วโปรแกรมมันก็จะแบบเรียงสีมาให้เราครับ
อ๋อ
แล้วเราก็ต้องแบบไปแบบกำหนดสีเองปรับสีเองนิดหน่อยครับ เสร็จแล้วก็เอามาบิดบิดบิดได้เลยครับ
อ๋อเป็นโปรแกรม
แต่ความยากมันอยู่ตรงที่มันไม่ได้ทำให้เป็นหน้าเดียวสีนี้นี้นี้แต่มันต้องลงล็อกนี้ตามแบบที่ได้มาอีก
ใช่ใช่ ใช่ครับ
แล้วต่อภาพอ่ะมันใช้เวลา นานเท่าไหร่
ก็ถ้าเกิดอย่างภาพที่เราถังก็คือ 480 ลูกครับใช้เวลาก็อยู่ที่ประมาณ 6 ชั่วโมงครับแต่ถ้าเกิดว่าตัดเวลาทำอย่างอื่นออกนะครับก็จะเหลือประมาณ
เฮ้ย
5 ชั่วโมงครับ
อยากดูฝีมือการแก้รูบิกหน่อยได้ไหม
<laughs> ได้ครับ
พี่ทีมงานก่อนหน่อยนะคะ
ต้องทำให้มันมั่วก่อนใช่ไหม
พี่ทำให้ยากๆหน่อยนะครับ
ผมไม่ใช่อะไรผมจะโชว์ว่าผมทาเล็บแค่นั้นเอง
โอ้โห
อ่ะกี่วิ ลูกเนี้ย แก้กี่วิ
ไม่เกิน 20 วิครับ
เอามา
อ่ะ20 วิ พี่ขอ15
15
15ได้ไหมต่อรองมา15 วิได้ไหม
ผมเอา 17อ่ะ
เออโห
เออโอ้ย
16อ้าว
โอ้โหไม่จบละ
17ครับผมให้แค่ 17
โอ้โหนี่เขาแบบมีความเป็นพ่อค้า
โอเคโอเค
พ่อค้า
negotiate ดีมาก
17 17 นะ ถอยหลัง
ราคาแบบ
17เชิญ
ไม่ได้บอกผ่านนะลูกเนาะ
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะไปยืนอยู่ตรงกลางไปพี่บอกพร้อมใครพร้อมนะพร้อมแล้วเริ่มพี่บอกให้นะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ โอ้ความคล่องแคล่วเหลือเกิน
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้ยมาแล้ว
เสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้วนี่
เสร็จครับ
อุ้ย
เฮ้ยโอ้14 เอง
โอ้โห
เฉียบ
หนูสายตาสั้นเท่าไหร่อะลูก
เกือบ 1,000 ครับ
โอ้โห สายตาเราสั้นตั้งแต่เด็กเลยป่ะลูก
ใช่ครับตั้งแต่เด็กผมกับน้องเป็นโรคต้อกระจกสองข้างเลยครับแล้วก็แบบไปหาหมอแบบเดือนละ2 ครั้งครับ
เหรอ
และล่าสุดเนี่ยผมก็เพิ่งตรวจเจอต้อหินข้างซ้ายครับ
โอ้โห
แล้วก็ไปผ่าตัดมาแล้วครับ แล้วตอนนี้ก็คือข้างซ้ายที่ไปผ่ามาเนี่ยยังมองไม่เห็นครับผมก็เลยยังใช้สายตาได้แค่ข้างเดียวครับ
อ๋อ
เหรอ
อ๋อเหรอ
ครับ
แต่มันจะหายไหมมันจะกลับมามองได้เห็นไหม
หมอบอกว่ามันอาจจะกลับมาดีกว่านี้ไม่ได้แล้วก็ต้องแบบทำให้อยู่ให้มันเป็นแบบเท่านี้ให้นานที่สุดครับ
อ๋อ โอ้แสดงว่าเมื่อกี้หนูแก้รูบิกด้วยศักยภาพตาหนึ่งข้าง
ครับ
เซนล้วนๆ
โอ้โห สุดยอด งั้นวันนี้มาคงจะได้โชว์อะไรว้าวๆให้พวกเราแน่นอนนะ แล้วความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรลูก
อยากได้ทุนเอาไว้สำหรับค่ารักษาพยาบาลครับ
โอเค เอาอย่างนั้นวันนี้ใส่ให้เต็มแม็กซ์เลยนะลูกนะ
ได้ครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
เชิญค่ะ
สวัสดีลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณที่ EQ มารายการนะครับผมเป็นแฟนเขาอยู่ตามดูเวลาทำเป็นหน้าคนนะลูกคือมันเป็นความคิดสร้างสรรค์ที่น่าสนใจมากว่าเราสามารถเอามาต่อให้มันเป็นจินตนาการเพิ่มเติมได้จากทั่วไปที่เราเห็นกันเนาะซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมีโจทย์ท้าทายน้องเพิ่มแล้วก็จะขอท้าทายกรรมการด้วยเขา
ขอบคุณนะครับ
โอ้
จะได้สนุกไปกับเรา
ได้เลยครับ
ทีมงานครับโจทย์มาครับ
บอกเลยว่ารูบิกเนี่ย
โอ้ถ้า
ไม่เคยทำได้สักอัน
ให้เราแก้รูบิกนี่
ไม่
ในชีวิต
มีวันหนึ่งอะ
เคยเลยเหมือนกัน
ไม่เคย
ท่านผู้การครับที่พี่ขุนหยิบลงไปเนี่ยเขาเรียกว่ารูบิก3x3 คำว่า 3x3 คือในด้านหนึ่งครับมันมี3อันก็คือเป็น9แล้วก็มี6ด้านแต่รูบิกชนิดนี้ครับเขาเรียกว่ารูบิก6x6 จากเดิมที่3เป็น6 นั่นหมายความว่ามันจะยากขึ้น
อืม
และทำอะไรได้มากขึ้นท่านผู้การครับเดี๋ยวผมจะ เล่นเกมกับน้องเล่นๆอิคคิวลูก
ครับ
ทำเป็นธงชาติได้ไหม
อ๋อได้ครับ
เอาแบบที่เราคุ้นที่สุดนะก็ต้องเป็นธงชาติบ้านเราขอธงชาติไทยนะครับ
ได้ครับ
แดงขาวน้ำเงินขาวแดง
วิธีการเขา นิ้วเลย
เสร็จแล้วครับ
ไว้ อะไรอะทำไมมันเร็วจังอะ
แดงขาวน้ำเงินขาวแดง
เร็วจังอะ
ท่านผู้การครับเดี๋ยวเล่นเกมกันเดี๋ยวเล่นเกมกันนะ
โอ้โหเมื่อกี้ไม่ถึง 5 วิเลยอะ
พี่ซุปฝากเอาคืนเหมือนเดิมยากไหม
ไม่ยากครับ
ไม่ยากนะท่านผู้การครับเดี๋ยวผมจะมีชุดธงชาติขึ้นมาให้กรรมการเลือก
อ๋อ
อ๋อโอเค
โอเค
ทีมงานครับพี่ซุปขอชุดธงชาติครับ
ทำเหมือนง่ายเลยนะ
เนี่ยครับธงชาติมีชาติต่างๆหลายชาติครับท่านผู้การครับท่านเลือก ธงชาติที่คิดว่าน้องจะทำยากครับใครเลือกแล้วน้องทำได้ง่ายที่สุดแพ้ครับ
อุ้ย
ใครที่ทำให้น้องใช้เวลามากที่สุด2ท่านคือผู้ชนะให้เลือกธงชาติก่อนนะครับระหว่างท่านเลือกนะครับทีมงานครับมาเลยครับ อุปกรณ์สร้างความกดดัน
อันแน่
แม่
ใครเลือกแล้วน้องทำได้ง่ายที่สุดแพ้ครับใครจะเลือกก่อนครับ
ให้
โอ้โห
คนนี้ให้คุณครูก่อน
1 2 3เมื่อกี้3สีเขาก็เร็วมากญี่ปุ่นกับสวิตเซอร์แลนด์ น่าสนใจเพราะรูปทรงแปลกๆเอาญี่ปุ่นแล้วกันค่ะรูปทรงแปลกๆค่ะ
ครูเงาะเลือกญี่ปุ่นนะครับ
ขึ้นมากันเลย
ผมให้คิดอีกทีนะครับคิดดีๆนะครับ
โอเคงั้นครูเชื่อหนูลูกครูเชื่อง่ายมากเลยครูไปเลยลูกไปที่ <laughs> ครูไปที่สวีเดนลูก
ครูครับแป๊บนะครูนะครูเนี่ย
ค่ะ
<laughs> ทำบุญมาเยอะ
ลูก
ทำบุญมาเยอะพี่ซุปถามหน่อยนะลูกถ้าสมมติพี่หอยเลือกญี่ปุ่นเราจะพูดอะไรไหม เราจะทักจะพูดอะไรไหม
ไม่อะ
โอเคนั่นแหละครับครูที่พี่หมายถึงว่าครูทำบุญมาเยอะ
อืม
ขอบคุณนะลูกขอให้เจริญรุ่งเรือง
เออ
สวีเดนล่ะลูก
ครูเงาะเลือกสวีเดน ครูเงาะเลือกสวีเดน
โอเค โอเค
เราไม่พูดอะไรแล้วนะครับเราไม่พูดอะไรแล้วนะ ต่อไปใครครับใครจะเลือกพี่โตหรือพี่หอยโตครับ
โถก็ได้
คุณง้อเลือกสวีเดนดีใช่ไหมครับ
ต่อไปฟินแลนด์ใช่ไหม
เอ็กคิว
ฉันรู้
จะไปสแกนดิเนเวียเหรอครับ
ผมก็จะไปถ้าผมไปใกล้ๆครับผมก็ไปฟินแลนด์ครับใกล้ๆกัน
ทรงเดียวกันเลย
ครูเงาะเลือกสวีเดน
สวีเดนค่ะ
พี่โตเลือกฟินแลนด์
ผมขอเป็นเดนมาร์ก
โอ้โห
เดนมาร์กอุ้ยเดนมาร์กยากผมมั่นใจเลยเดนมาร์กยาก ขอเริ่มจากพี่โตก่อน
ได้ครับ
พี่โตนี่คือฟินแลนด์นะลูก
ครับ
ธงชาติฟินแลนด์ คล้ายๆธงชาติสวีเดนแล้วก็คล้ายๆเดนมาร์กด้วย ดูซิว่าจะเบียดกันยังไงนี่คือสแกนดิเนเวียหมดเลย
แม่งมาแนวเดียวกันด้วย
ค่ะ
ใช่ครับ
อิคคิวรอสัญญาณพี่ซุปนะลูก
ได้ครับ
ทีมงานครับอุปกรณ์ช่วยน้องหน่อยครับ
อื้อหือ
โอ้
โจทย์นี้จะเป็นการปิดตา
จริงเหรอ
อื้อหือ
ทำธงชาติครับ
โอ
ให้ดูก่อนว่าตำแหน่งอยู่ตรงไหนนะครับ
้
เตรียมตัวนะครับ เริ่มครับ
จินตนาการ
อืม ทำแบบจำ
เสร็จครับ
อุ๊ย เสร็จแล้วอะ
น้องใช้เวลาไป
แต่
โอ้ย
8.68 วินาทีครับ
อืม
ผมเห็นเลยว่าเขาใช้วิธีคลำครับ
ใช
เขาใช้วิ่ธีคลำแล้วก็นับเม็ดใช่ไหมลูก
จินตนาการป่ะ
ใช่ครับ
ว่า 2เม็ด3เม็ดต่างๆยังไงนะครับนี่คือคนแรกนะครับเวลาพี่โตคือ 8.68 วินาทีฟินแลนด์ครับ
เย้
ต่อด้วยสวีเดนซึ่งเหมือนกับว่าอิคคิวจะส่งสัญญาณบอกครูเงาะว่าอันนี้ไม่ง่าย แต่จะจริงหรือเปล่าต้องดู
ไม่ต้องรีบนะลูกค่อยๆทำ
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มลูก
เสร็จครับ
โอ้โห ฉันรอดแล้ว
สวีเดน 11.24 วินาทีครับ เอาจากใจเรานะลูกสามธงชาติเนี่ยถือว่าใกล้เคียงไหมหรือว่ามีอะไรยากสุดง่ายสุด
ผมว่าไม่ได้ต่างกันมากครับ
ไม่ได้ต่างกันมากแสดงว่ากรรมการสามท่านเนี่ยเลือกใกล้เคียงเลย
ใช่แต่ว่าของพี่หอยนี่ <laughs>
<laughs> เข้าใจเข้าใจ
พี่เปลี่ยนเป็นญี่ปุ่นได้ไหม
<laughs> ของพี่หอยนี่คือ
ผมให้พี่หอยคิดดีๆนะครับ
เออ
พี่คิดดีแล้ว
นี่
พี่จะเปลี่ยนไหม
วันหนึ่งมันต้องมีพันพลาดบ้างแหละ
คือคิดว่าน้องอาจจะผิดพลาดได้ ลองดูลูกลองดู
ได้
อ่ะ
แน่จริงทำให้ได้5 วิดิ
โอ้โห
พร้อม
เนี่ยใจเขานิ่งมาก
เริ่มครับ
เสร็จครับ
ปุ้งปึ้ง <laughs> เออ
ธงชาติเดนมาร์กใช้เวลาไป
เออ
โอ้ย
เออ
โอ้
6.56 วินาที
เร็วมาก
พี่ครับ
ฮะ
ผมให้พี่เลือกเป็นโอกาสพิเศษสำหรับพี่เลย
อ่า
อ่ะ
คือตอนนี้พี่โดนลูกโป่งแล้ว
อ่ะ
ให้พี่เลือกธงอะไรก็ตามทีที่คิดว่าน้องใช้เวลาเร็วกว่า5วินาที
ให้เร็วกว่า5 วินาที
เร็วกว่า 5วิถ้าพี่ทำได้นะ ถ้าพี่ทำได้พี่รอด
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นยกเว้นญี่ปุ่นให้พี่เลือกธงชาติ
ญี่ปุ่นไม่ได้
ญี่ปุ่นไม่ได้ครับ
เอาแบบเดาๆเลยนะ
ครับ
อินโด
อินโดนีเซียอันนี้สีเขาน้อย
อันนี้สีน้อยสองแถบ
ถ้าต่ำกว่า 5วิพี่รอด
แต่ถ้าเกิดน้องวางเอาขาวขึ้นจะเป็นโปแลนด์เลยปะคะ
โอ้ใช่อันนี้สำคัญสำคัญจังหวะที่วางลง
ขึ้นอยู่กับน้องวาง
ถ้าน้องวางผิดพี่ก็ไม่รอดเพราะน้องเขาปิดตาเขาไม่เห็นคืนกลับมาก่อนลูก
ผมบอกเลยนะ
ได้ครับ
ครับ
ตอนแรกผมชอบเขานะ
ครับ
ตอนนี้ผมไม่ค่อยชอบเขาละ
เป้าหมายคือต่ำกว่า5นะครับ นี่คือภารกิจเพื่อช่วยชีวิตพี่หอยครับ
ผมรักพี่ครับ
พี่ก็รักหนูจ้ะ
พร้อมครับ
พร้อม ไปครับ
เราอย่างนั้น ไอ้ โอ้ย
พี่ครับ
เป็นโปแลนด์น่ะ ฮะ
พี่ครับพี่ดูเรื่องแรกก่อนน้องใช้เวลา
แต่
1.40 แต่น้องวางลงมาแบบนี้ ตั้งใจป่ะพี่คิว พี่คิวพี่คิวใจเย็นนะลูก
คือถ้าเกิดว่าเป็นด้านที่ผมอยู่มันถูกไงครับแล้วผมก็อยากจะรีบวางเพื่อช่วยพี่
มาช่วย ก็เลยเป็นแบบนี้ทีนี้อิคคิวใจเย็นนะลูก
หอย
อ่า
เวลา 1.40 เตรียมตัวเวลาเดินครับ
วางใหม่ลูกวางใหม่
พี่คิว พี่หอยครับ
อะไรนะ
ก็ยังอยู่ใน5วิ พี่หอยรอดครับ
แสดงว่ามีใครอยากให้ผมอยู่
ทีมงานเก็บลูกโป่งเลยครับ
รักจ้ะ
โอ้ยคิวแบบพยายามจะช่วย
เมื่อกี้นี้
จังหวะได้มาก
ช็อต feel มาก
ช็อต feel
ท่านผู้การครับได้เวลาเข้าสู่ภารกิจใหญ่ที่สุดของวันนี้ครับเราจะท้าทายให้ อิคคิว ทำใบหน้าคนจากรูบิก โดยใช้จำนวนรูบิกมากที่สุดในชีวิตของ อิคคิว และน่าจะมากที่สุดในประเทศไทยก็คือจำนวน 1,050 ลูก เคย ทำหน้าคนจากรูบิก 1,050 ลูกไหมลูก
ไม่เคยเลยครับ
1,050 ลูกนะครับโจทย์ของเราคือ ให้สร้างสรรค์รูบิกเป็นใบหน้าบุคคลและเป็นบุคคลสำคัญระดับโลกครับ อิคคิวลูกเชิญทางนี้ครับ ไปดูเบื้องหลังการทำงานของ อิคคิว กันนะครับ นี่คือส่วนหนึ่งใช่ไหมลูกคือเราเอาไปเข้าโปรแกรมก่อน
ใช่ครับ ครับ
มันจะคล้ายๆการแปลอักษรอย่างที่เราเข้าใจครับใช่ไหมลูกแล้วก็มันจะเป็นส่วนหนึ่งเป็นตรงนี้ส่วนหนึ่งเป็นอย่างนี้ยังไงนะครับ
ครับ
นี่คือแผ่นเฟรมนะครับและน้องชายมาช่วยด้วย
ใช่ครับ
เลบอนนะครับมาช่วยด้วย
ผมต้องทำเองใหม่หมดเลย
รูบิก 1,050 ชิ้นครับ
อืม
แบ่งหน้าที่กับเลบอนถูกไหมลูก
ใช่ครับทำกันคนละครึ่งครับ
อ๋อคนละครึ่งเลยเนาะ เราทำเสร็จก่อนแล้วค่อยเรียง หรือทำไปเรียงไปลูก
ใช่ ทำไปแบบสักประมาณ1 ถึง 2แถวแล้วก็ค่อยเอาไปเรียง
เฮ้ยเก่งว่ะ
ตอนนี้เริ่ม มีลวดลายบางอย่างขึ้นมาครับ
เฮ้ย
พอจะเดาๆได้ไหมครับว่าน่าจะเป็นใครครับ
โอ้โห เดายังไงดีล่ะ ผู้ชายอ่ะ
นักบอล
ผู้ชายใช่ครับ
ผู้ชาย
ผู้ชายใช่ครับ นักบอลใกล้เคียงครับ ใช้เวลาเท่าไหร่ลูก
ใช้เวลาประมาณ8ชั่วโมงครับ 8-9ชั่วโมงประมาณ
โอ้โห
8 ชั่วโมงครับเราเตรียมเฟรมเตรียมรูบิกให้น้องนะครับที่เหลือคือความคิดสร้างสรรค์และความมุ่งมั่นของพี่น้องสองคนนี้ที่ต้องการจะสร้างสรรค์ชิ้นงานของบุคคลสำคัญที่พวกเรารู้จักและเป็นบุคคลระดับโลกครับได้เวลาไปพบกับผลงานสร้างสรรค์8ชั่วโมงของเรบอนและอิคคิวทีมงานครับเชิญครับ
นี้
โอ้ โอ้โห นี่แหละระดับโลกอย่างแท้จริง
ระดับโลกระดับโลก
นี่คือศิลปินไทย
ระดับโลกอย่างแท้
ที่สร้างชื่อเสียงและทำให้ประเทศไทยเป็นที่รู้จักในระดับโลกครับอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ครับ
เออ ยอด เป๊ะ
โจทย์ที่พี่ทีมงานให้คือบุคคล ระดับโลกทำไมถึงเลือกทำชิ้นงานที่เป็นรูปอาจารย์เฉลิมชัยลูก
ก็เพราะว่าสำหรับผมนะครับรูบิกเนี่ยไม่ได้มีไว้เพื่อแบบเล่นเร็วอย่างเดียวครับแล้วก็แบบเราสามารถทำแบบเป็นศิลปะได้เป็นงานศิลปะได้แล้วแบบถ้าพูดถึงศิลปะทุกคนก็คงจะนึกถึงอาจารย์เฉลิมชัยใช่ไหมครับผมก็เลยต่อไปรูปอาจารย์เฉลิมชัยครับเพราะว่าเขาเปรียบเสมือนเป็นแบบบิดาแห่งศิลปะครับ
โอ้โห
และนี่ก็คือขั้นตอนการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะผ่านการต่อรูบิก ซึ่งทีมงานของเราได้บันทึกขั้นตอนการทำงานไว้ตั้งแต่ต้นจนจบเป็นผลงานที่สมบูรณ์ โดยน้องอิคคิวใช้รูบิกไปถึง 1,050 ลูก กับผลงานชิ้นนี้ครับ
ผลงานชิ้นนี้ อิคคิวตั้งชื่อผลงานว่า
ตั้งชื่อว่า มันคือรูบิก
ผมว่าคุณ มันคือศิลปะมันประมาณนี้ไหมลูก
ครับ
แล้วตั้งใจทำอย่างไรกับผลงานชิ้นนี้ลูก
ก็อยากจะเอาผลงานชิ้นนี้ไปมอบให้กับอาจารย์เฉลิมชัยครับ
โอ
โอ้
้
เชื่อเลยว่าแก
เดี๋ยวรายการจะรับไม้ต่อครับจะพาอิคคิวแล้วก็เรบอนไปกราบอาจารย์เฉลิมชัยเพื่อมอบงานชิ้นนี้ที่วัดร่องขุ่นจังหวัดเชียงรายครับ
ใจมากอ่ะ
ครับ
ทีมงานครับรบกวนด้วยครับ ท่านผู้การครับอิคคิวเด็กคนนี้เป็นนักสู้ครับแม้ว่าเขาจะมองเห็นได้ไม่ชัดเจนเท่าพวกเราแต่ความมุ่งมั่นของเขาทำให้เขาสามารถสร้างสรรค์ชิ้นงานศิลปะได้มากมายครับวันนี้เราได้รู้จักกับน้องอิคคิวทั้ง3ท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ้โห เด็กคนหนึ่งที่ชอบอะไรบางอย่างแล้วคุณพ่อคุณแม่ส่งเสริมกันขนาดนี้ได้ทั้งมันเป็นบรรยากาศครอบครัวที่มีความสุขกับผมว่าและผมไม่นึกเลยว่า เขาจะเอารูบิกที่เราเล่นกันอย่างเงี้ยเฮ้ยมันเป็นงานศิลปะได้แสดงว่าเขามองเห็นอะไรบางอย่างที่มันสามารถทำอะไรที่ได้เหนือกว่าความเร็วแล้วเขาก็ทำออกมาได้ดีมากๆผมชอบทำต่อไปพี่เชื่อว่านี่คือพี่น้องจะต้องระดับโลกแน่นอนขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ
ท่านผู้การครับ น้องเกิดมาพร้อมกับอาการที่เป็นต้อที่ดวงตาครับแล้วก็พยายามรักษามาโดยตลอดที่มารายการในวันนี้ครับอยากของบประมาณไปสมทบเพื่อดูแลดวงตาของตัวเองครับทั้ง3ท่านครับ
พวกเรา3คนชัดเจนมากค่ะเราให้
ผ่าน
ผ่าน
ผ่านครับ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
อิคคิวลูกพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวความสามารถ เรื่องราวความฝันเรื่องราวอาการป่วยที่ อิคคิวเป็นนะลูกนะให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบท่านฝากกำลังใจส่งมาถึง อิคคิวนะลูกแล้วก็ชื่นชมในความสามารถที่ อิคคิวมีครับทาง King Power ยินดีมากแล้วก็ขอมอบงบประมาณสมทบเพื่อให้ อิคคิวไปดูแลดวงตาของตัวเองนะลูกนะ 20,000 บาทจาก King Power ครับ
ครับขอบคุณครับ
อิคคิวครับวันนี้เราทำความฝันได้สำเร็จจากความสามารถที่เรามี อิคคิวรู้สึกยังไงกับตัวเองลูก
ผมรู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากครับแล้วก็แบบอยากจะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่มากครับที่แบบสนับสนุนผมกับน้องทุกเรื่องเลยครับไม่ว่าผมกับน้องจะอยากทำอะไรเขาสนับสนุนหมดเลยครับแล้วก็ขอขอบคุณพี่ซุปแล้วก็คณะกรรมการแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนครับขอบคุณมากครับ
เด็กน่ารักจริงๆนะ
ท่านผู้การครับผมเชื่อว่าวันที่เราเห็น EQ วันนี้ครับไม่ใช่ก้าวที่สูงสุดในชีวิตเขาครับเป็นก้าวแรกๆในชีวิตครับพี่ซุปมั่นใจว่า EQ กับเรบอนจะไปต่อไปสู่ก้าวความฝันที่เราตั้งใจนะลูกนะแล้วก็เดี๋ยวเรานัดกันเพื่อไปกราบอาจารย์เฉลิมชัยเอาชิ้นงานศิลปะไปมอบให้ท่านนะลูกนะ
ครับ
อัจฉริยะพันจิ๋วรูบิกของเรานะครับน้อง EQ ครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวนัดกันแล้วไปหาอาจารย์นะลูกนะเดี๋ยวพี่ทีมงานครับ
หลังจากที่น้องอิคคิวและน้องเลบรอนลงจากเครื่องบินที่จังหวัดเชียงราย ทีมงานก็ได้พาน้องๆเดินทางไปที่วัดร่องขุ่น เพื่อไปมอบผลงานให้กับอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์ที่สร้างผลงานดังไปไกลระดับโลกครับ
อันนี้คือแบบผมแบบตื่นเต้นมากแบบเมื่อคืนนี้ผมแบบนอนไม่ค่อยหลับเลยครับแบบรู้สึกตื่นเต้นสำหรับวันนี้มากอยากเจออาจารย์มากเลยครับ
ตอนนี้พี่ซุปได้ล่วงหน้าไปหาอาจารย์เรียบร้อยแล้วนะ
อ๋อพี่ซุปเขาถึงแล้วเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวพี่ซุปจะพาอาจารย์มา ชมผลงานของพวกเรา
ครับ
นะครับ
โอ้ดูนู่นดิ ว้าวสวยอ่ะหน้ายังสวยเลยอ่ะ โอ้ย
และตอนนี้เราอยู่ที่วัดร่องขุ่นแล้วนะครับพี่ซุปอยู่กับอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ครับพี่เหลิมครับสวัสดีครับ
สวัสดี เป็นไงวะ
วันนี้มีเซอร์ไพรส์
เฮ้ยเซอร์ไพรส์อะไร
เด็กเขาสร้างงานบางอย่างเพื่อต้องการจะมอบให้อาจารย์
ฮะ งั้นเลยเหรอ
มีน้องสองคนมีน้องอิคคิวกับเรบอน
อิคคิวกับเรบอน
ครับเขาทำงานศิลปะที่จากรูบิก
ใคร
เดี๋ยวพาไปดูพาไปชม
เหรอ
อยู่ทางนี้ครับพี่เหลิมครับ
มันทำหน้าศิลปินเหรอ
เดี๋ยวพี่เหลิมดูเอง
เหรอ นี่คิว
เด็กๆลูกใครเอ่ยใครเอ่ย
สวัสดีครับ
นี่
ไอคิวอ่ะ
อิคิวครับนี่เลบอนครับ
นะ โอ้ไหนเลบอนเนี่ยฮะโอ้ ว่าเก่งอ่ะ เอารูบิกทำเหรอ
งานชิ้นนี้ก็คือเป็นรูบิกที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเคยทำมาแล้ว
เหรอ
แบบลูกเยอะที่สุดเลยครับ
รูบิกนี่มันอันเล็กๆนะที่หมุนๆเนี่ยนะ
ใช่ครับ
แล้วลองมาวางเหรอ
ใช่ครับเอามาบิดๆแล้วก็วาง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 ลงไปครับ
เหรอ
ครับ
โอ้สร้างสรรค์นี่ ยาศิลปินอย่างเงี้ยฮะลูก
พร้อมเปิดชิ้นงานไหมลูก
สุดยอด จะเปิดให้ดูเลยเหรอ
ประจำที่ลูกประจำที่
ไหนดูอยากดูแล้วตื่นเต้นไปตื่นเต้นแล้วเร็ว
เตรียมตัว
เอา
1 2เปิดแล้วลูก
โอ้ ไอ้ยา
ขอบคุณครับ
โอ้โหเหมือนมากเลยโอ้โคตรเก่งเลยโคตรเก่งเลยนะ
งานชิ้นนี้ชื่อว่า มันคือรูบิก
มันคือรูบิก รูบิกคือศิลปะ สุดยอดที่สุดโอ้โหต้องบอกเลย ว่าลูก ทำไปเรื่อยๆนะ
ครับ
เพราะมันพิเศษมากลูกมันเป็นงานศิลปะที่สมัยใหม่ที่สุด
ขอบคุณครับ
นะลูกทำไป จะได้เป็นศิลปินอยากเป็นศิลปินไหม
อยากครับ
แน่อยากสามารถทำได้ อ้าวลูกอ่ะ หนูเก็บไว้
โอ้โห ขอบคุณครับ
ไม่เกี่ยวกับพ่อแม่หนูนะ ไม่เกี่ยวนะ
ขอบคุณครับ
ขวัญถุงลูกขวัญถุง
ของคุณเอ้าเจริญเจริญลูกนะเก่งมากลูกเก่งมาก
ขอบคุณครับ
พี่เหลิมครับอยากให้พี่เหลิมชวนคนมาเบนาเล่เราหน่อย
โอ้เรื่องเบนาเล่นี่ไงลูกนี่
เบนาเล่นี่ครับเนี่ย เบนาเล่คืออะไรครับพี่เหลิมมันเป็นงานระดับโลกงานศิลปะระดับโลก
เปิดโลก นี่ เบนาเล่
ครับ
ไทยแลนด์เบนาเล่เชียงรายเห็นไหม
ครับ ครับ
อันนี้เป็นงานที่ต้องบอกเลยต้องเชิญชวน พี่น้องคอศิลปะชอบศิลปะหรือไม่ชอบศิลปะให้มาดูศิลปะระดับโลกนะนำศิลปินนานาชาติมา38 คนนะมาแสดงร่วมกับศิลปินไทยอีก20 คนถือว่าเป็นแฟชั่นงานศิลปะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะที่เชียงรายเราจัดยิ่งใหญ่มากที่วัดละขุนของเรามีที่นี่ด้วย
9 ธันวาถึง 30 เมษายน
มาเชียงรายต้องดูงานศิลปะระดับโลกให้ได้
เบียนนาเล่ครับ
เบียนนาเล่
ท่านผู้ชมครับท่านคณะกรรมการครับมาถึงงานสุดท้ายของเราแล้วครับงานบุญครับ Super Ten Run นะครับในโอกาสครบรอบ 33 ปีของซุปเปอร์จิ๋วเราจัดงานวันที่ 21 มกราคมครับวิ่ง 5 กิโลครับที่สวนรถไฟงานเนี่ยสำคัญมากคือจะเปิดจองวันแรกวันที่ 2 ธันวาคมที่แฟนเพจของเรานะครับ Super Ten ซุปเปอร์จิ๋ว
ค่ะ
มูลค่าในการทำบุญเนี่ยก็คือ 1,000 บาท
อ๋อ
ทำบุญ 1,000 บาทท่านได้อะไรครับอย่างแรกครับท่านได้เสื้อ ท่านได้ bib วิ่ง bib วิ่ง bib วิ่งตรงนี้เราส่งให้ถึงบ้านเลยค่าใช้จ่ายในการส่งนะครับซุปเปอร์จิ๋วดูแลให้
โอ้
ครับ
และในวันงานครับท่านจะได้เหรียญแห่งความภาคภูมิใจ
โอ้โหเนี่ย
เนี่ยฮะมีความนูน3มิติครับ
โอ้สวยมาก
นี่คือเหรียญแห่งความภาคภูมิใจ
ครับ Super10 Run
และ มีกระเป๋าให้ด้วย
โอ้โห
มีกระเป๋าด้วย
เป็นเก
ได้เสื้อได้
๋
bib วิ่งได้กระเป๋าได้เหรียญแต่ว่ากระเป๋ากับเหรียญนี้รับที่งานนะครับ
อ่า
แล้วก็ที่งานเนี่ยอาหารเครื่องดื่มกินฟรี
ค่ะ
จัดเต็มออกร้านเพื่อจริงๆเราอยากจะชวนมาสังสรรค์พบปะกันระหว่างแฟนรายการของเรา
โอ้โห จริง ค่ะ
นะครับแล้วก็ร่วมทำบุญด้วย
ใช่ค่ะ
ทีนี้ความพิเศษคืออะไรรู้ไหมครับคนที่วิ่งเข้าเส้นชัย10 คนแรกฝ่ายชายกับฝ่ายหญิง
อ่า
และ runner เขาให้รองเท้าวิ่ง
โอ้โห
4,200 290 บาทไปเลือกได้เลยที่ Left Runner ทุกสาขา
โอ้โ
อืม
และ 100คนแรกครับ50ท่านฝ่ายชาย
ห
ครับ
50ท่านฝ่ายหญิงได้รับเหรียญนี่ครับ
โอ้โห
เหรียญที่ระลึกครับเป็นความภาคภูมิใจว่าครั้งหนึ่งเราได้ร่วมกันออกกำลังกายแล้วก็เสียเหงื่อเพื่ออนาคตของเด็กๆนะครับซึ่งรายได้ทั้งหมดของเราไม่หักค่าใช้จ่ายเลยครับ
ค่ะ
มอบให้กับกสศ 100% และท่านสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้2เท่า
โอ้ ค่ะ
ท่านผู้การครับเวลาที่เราไปถ่ายทำรายการเนี่ยมันจะมี footage เยอะมากขั้นตอนที่เราไม่ได้ออกอากาศในรายการเราก็ออกทางออนไลน์ครับทาง Facebook ทาง YouTube แล้วก็ล่าสุดเรามี TikTok Superjeew Official ของเราจะมีคลิปให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับลองไปกด Follow เราหน่อยนะครับเพราะจะได้มีเรื่องราวแปลกๆได้ชมกันนะครับแวะไปเยี่ยมชมกันได้นะครับที่ TikTok ของเราครับ Superjeew Official ครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ